โอ้ยพี่น้องเห็นแม่ใหญ่จ่อยบ่พุ่นนะโอ้ยบัดดำนาอยู่กับลูกชายเพิ่นพุ่นนะเอิดเฮ็ดบ่ปากบ่เว้าเลยพี่น้องเห็นบ่บ่ปากบ่เว้าจักคำเลยยายจ่อยยายจ่อยเอ้ยบ่ปาก ไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
จ้า
อ้าวตีนึกว่าแต่บ่ได้ยิน
จ้า
โอ้ก็ได้ได้มาดำนาแต่เช้าแท้
พอลงมาแต่เช้ามันสิแล้วบ่อีหล่ะ
โอ้ยดำนาเจะของติมาเนี่ย
รับหน้าเจะคล้าของเหรอวะ
เออเฮ็ดกับลูกชายสองคน
เฮ็ดกับลูกเหรอวะ
เฮ็ดกับลูกชายสองคนมาดำนาซอยลูกชาย
จ้า
โอ้ น้ำหลายเนาะ
ได้ไปละได้
โอ้ย หัวหัวแต่ดำมื้อนี้ติเนี่ย
กำลังลงดำมือนี่อีละ
โอ้ย เก็บเสียงไว้ดำหน้าแน่
อีละก็ลงมาดำช่วยใหญ่วะ
โอ้กำลังสิไปเนี่ยโอ้พี่น้อง ติดลม
คอยย่างดู
ติดลม ติดลม
เดี๋ยวมันสิลม
อุ้ยน้ำหลายเนาะ
บอกว่าน้ำมันไล่มันไล่
บ่ได้สูบออกแม่นบ่
บอกเด้อปลูกมือนึงที่นี่เดี๋ยวครับ
สูบอยู่
อ๋อ สูบมือนึงก็เลยเหลือซ้ำนี่โอ้ยเก็บไว้สูบซ้ำนี่ล่ะ
สูบขึ้นไปใส่เขาน้ำ
โหดำนาเป็นอยู่ติ
เป็นยังสิบ่เป็น
อ้าว
คันบ่เป็นสิเลี้ยงลูกมาเป็นหมูเป็นหมาบ่โอ้ยจะเมียนจังจะดีลาจังคอยกล้าถามพี่ว่ะ
โอ้ โอ้ยก็ถามแหน่แต่นกกินข้าวเช้าละติ
ยังบ่ทันได้กินแล้ว ยังบ่ทันได้จ่าเออ
แต่ถ้าได้จ้าเอ้ย
จ้า
ใส่ดำแบบใดดำให้เบิ่งแหน่เบิ่งใส่
ไปดำจังชี่ตัวอีละ
โอ้ดำหน้าเก่งแท้
แน่ ใส่ไล่ๆห้าหกต้น
หวานเลยกันน้ำเปื่อย
เออ
แกจังชี่พี่น้องเอ้ย
เออ
มาดำนาซอยไม่ใหญ่จอยในเด้อ
อัน อันนี้ก็ผักบุ้งทิ้งโอ้ผักบุ้งมันหลาย
จ้า
อืมลากขึ้นทิ้งสิได้ตัวเนี่ย
ให้มันเน็ตเอกก็ยังไงให้แต่ทุกข์แต่ยากหนี
มัน มันก็ขึ้นนี่คือเก่านั่นล่ะเนาะแม่นบ่เล็ก
ถ้าเฮาเฮ็ดจังซี่ทุกปีบ่ขึ้น
แม่นบ่
แต่เจ้าของมันขี้ข้านโพด
อืม อืม อันนี้
มันบ่เก็บ
เจ้าของบ่เฮ็ด
ไม่ค่อยเอารถเหยียบจนอัดลงดิน
คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินอีละ
มาเฮ็ดไปอุ้ยดำหางโพดดำหางโพด
บอกว่ากระดำห่างๆแล้ววะมันลาด
อ๋อดำหางแล้วมันสิก้อยใหญ่แม่นบ่
จ้า
แม่นบ่มัน
ห้าหกต้นมัน
หอย
เดี๋ยวมันก็แตกกอทอแข้งทอขุ
เมื่อยบ่ดำหน้าเมื่อยบ่
โอ้อีละ
เอา
เป็นหยังมันสิบ่เมื่อยจังใดจะกล้าทำแอวเจ็ดว่าสิจำที่ตก
ค่ะ ถามทุกคลิปเลยบ่มีหยังสิถาม จ้างข่อยบ่ยาย
ลงมาลงมายามบ่มีปีหน้าจังเอาเด้อน้องเด้อ
เอาข่อยต้องการเงินสดแม่จ้างแหน่เป็นหยัง
โอ้ย พี่ยังบ่มีเงินสิซื้อหมากเขียวเลย
ป๊าดป่านนี้ก็บ่ทันได้มีเงินซื้อหมากเคี้ยวอยู่ติ
จ้า
สิแล้วบ่มื้อนี้สิแล้วบ่เนี่ย
เฮ็ดจังได๋สิแล้วอีกสามมือก็ยังสิบ่แล้ว
ป๊าดอีกสามมื้อเฮ็ดใดข่อยจะได้มีคนถ่ายคลิปข่อย
เดี๋ยวยายสิไปถ่ายดอกแล้วมือใดเดี๋ยวแม่ยายจ้อยสิไปถ่ายอีลา
พี่น้องก็คิดฮอดตั่ว
คิดฮอดเทียดจังใดก็บอกเขาว่า
บอกว่าจั่งใด
บอกว่าเอี้ยกำลังอยู่นำเวียก
เอื้อยกำลังอยู่นำเวียก
จ้า
เอื้อยดำนาก่อนนาไร่เดียวว่าติ
จ้า
นาไร่เดียวของเอื้อยนี่เอื้อยสิดำให้แล้วก่อน
จ้า
เออบอกติล่ะเจ้าก็บอกเพิ่นติล่ะอะ
หน้าให้เดียวนะมันดำไว้แล้วยำแล้วเดี๋ยวสิไปหาพี่หาน้องดอกคันบ่เฮ็ดกับลูกคนเดียวนี่ก็จะมันมันก็ลำบากมันเนาะ
ลูกชาย
ต้องไทยให้ไทยนา
โอ้นี่ติลูกชายเจ้าบักทองนั่นติโอ้บักทองคำลูกชายเพิ่น
จ้า ลูกคำแก้วตัว
โอ้คำแก้วติ
จ้า ลูกเทมดาของกล้วยคนเดียวนี่แหละ
โอ้ลูกเทวดาติเนี่ยโอ๊ยคักแล้วบัดเนี้ย
จ้า มีคนเดียวนี่แหละ
ติ
พอเบิ่งแม่
อ๋อคนเดียวเขาเบิ่งแม่
จ้าอีละ
ว่า
ลงมาดำหน้าซอยเอ้ยให้มันแล้ววันงามเจียว เจียวแล้วจะคอยมาคิดกันเด้อละดู
โอ้
เอาเจ้าชันตัว
ถ้าเกิดบ่ได้เกี่ยวเฮ็ดจั่งใด
บ่ได้เกี่ยวกันนั่งนิ่งไปจังซี่ตี
อันให้ข่อยดำแล้วทงมื้อนี้ค่าดำนาให้มาเอาตอนเกี่ยวข้าว
จ้า
โพดโพบักโม่บักแตงแท้
เอาจังชันตัวมันจังสิมีเงินในเนาะ
โอ้
หน้าให้เดียว ที่ดำยังบ่แล้วจักเทียอยู่นี่
เดี๋ยวสิไปพาอั่นนางเอกมาซอยดำเด้อ
จ้า
โอเค โอเค
แม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
บ่แม่นสิเอามาลงขีดจมกระตุโปย